นะครับผม มาลุ้นสองอันสุดท้าย ที่อยู่ใต้ป่าผักตบนะครับผม ตรงผักตบชวานะครับ หกอันไม่หมานเลย เฮ้ย อันนี้ เฮ้ย โอ้ อันนี้ได้ตัวครับท่านผู้ชม อันนี้ติดครับผม ติด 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 ตัวใหญ่ตัวน้อยนั้น รอลุ้นกันนะครับผม ตัวที่ 8 ครับผม ใกล้ๆ กันนี่เลย โดนไหม มา ตัวนี้ไม่โดนครับ แต่ตัวนี้โดนครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันบนบกครับ ไปครับ หลังนี้ครับ หลังนี้ ติดครับผม ติดหนึ่งตัวหรือไม่ โอ้ย มีแต่ปลาไหลน้อยครับท่านผู้ชม ดู ติดแล้ว ติดแล้ว โอ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้โห แข็งแรงมาก นี่ครับ ตัวน้อยเดียวครับผม แปดตัว แต่ได้ปลาไหลตัวเดียว นี่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปปล่อยคืนนะครับ เพราะว่าตัวเดียวว่ามันบ่ปอนะครับท่านผู้ชม ใส่ไว้ 3 วัน ได้ปลาไหลตัวเดียวครับ นี่ครับผม ไปครับ ไปปล่อยกันครับ นี่ครับ ตัวเดียว ปล่อยดีกว่าครับผม ไป <coughs> ไปครับผม กลับบ้าน ประมาณเลยครับ ไป